สวัสดีครับ นักกล้ามอายุ18นะครับ ผมยุ่งมากเพราะผมเพิ่งตื่น ไม่ดิ ผมตื่นมาประมาณแบบชั่วโมงหนึ่งแล้ว คือผมบอกทุกคนว่าผมจะตื่น8โมงถึง8โมงครึ่งแต่ผมกลายเป็นตื่น9โมง เพราะผมรู้สึกง่วงมากนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่15เดือนมิถุนายน ใครที่อาจจะเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็ยังไม่ได้ดูคลิปที่1ผมอาจจะไม่เข้าใจว่าผมทำอะไรอยู่ แต่ว่าในคลิปที่1ผมพูดไว้ว่า ผมมีเวลาจนถึงสิงหาวันที่4สิงหาคมก่อนที่ผมจะเปิดเทอมไปมหาลัย และผมอยากจะพัฒนาตัวเองก่อนที่จะเข้ามหาลัยเพราะมันเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตอีกจุดหนึ่งนะครับผม ก็นั่นแหละเดี๋ยวเราไปเล่น cardio ผมยังตอนนี้ยังไม่ได้กินอะไรนะครับเราค่อยกลับมากินหลังจาก cardio เสร็จ ก็เดี๋ยวเราไปเล่น cardio กัน สวัสดีครับตอนนี้ผมก็กลับมาจาก cardio แล้วนะครับผมยังเละอยู่เพราะว่า ผมยังไม่ได้อาบน้ำ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้ว คือผม ไป cardio เสร็จผมไปซื้ออกไก่ปั่นมานะครับ โทษทีสว่างมาก ซื้ออกไก่ปั่นมาผมว่าจะกินอกไก่ปั่นอันนี้แล้วก็ ซึ่งมี อกไก่ปั่นอันนี้300แคลอรี่โปรตีน60กรัม ซึ่ง ผมชอบกินอกไก่ปั่นมากนะเพราะว่า แคลอรี่มันก็น้อยเพราะมันก็อกไก่ครับแต่ว่ามันไม่ต้องมาเคี้ยวอ่ะมันกินเป็นโปรตีน shake ได้ผมเลยชอบ เดี๋ยวเราก็กินอกไก่ปั่นแล้วก็ไปทำข้าวไข่กับข้าวไข่กิน ดูผมเอารูปขึ้นมาก็ได้เผื่อคนอยากเห็นนะครับ ไปทำข้าวไข่กินแล้วเดี๋ยวเราออกไปเล่นโบว์ลิ่งเดี๋ยวผมมาพาไปด้วยแล้วกันแค่นิดนึงแค่ถ่ายนิดเดียวผมไม่อยากถ่ายเยอะมากเวลาอยู่ข้างนอกบ้านนะครับตอนนี้ผมก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับสุดท้ายผมไม่ได้เล่นโบว์ลิ่งนะเพราะว่ามันปิดนะครับมีงานผมเลยไปดูหนัง เอาว่าตอนนี้ประมาณ 6:30 แล้วนะครับ 6:30 แล้วแล้วผม ก็กำลังจะออกไปยิม วันนี้จะเล่นเป็นหลังกับ biceps นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปยิมกันดีกว่าวันนี้บอกคือเราเล่นหลังกับ biceps นะครับตอนนี้ผมเล่นหลังอยู่ แต่ว่าเล่นไปแล้วเซตหนึ่งแต่เมื่อกี้ผมไม่ได้พูดนะเพราะว่าคนเยอะมากเราจะเล่นหลังนะครับท่าแรกผมเล่นเป็น machine lat pulldown นะครับเป็นแบบ ที่มันแยกแขนเพราะว่า ไอ้อันที่มันแบบเป็น lat pulldown ปกติมันมีคนเล่นอยู่ผมเลยไม่ได้ไปเล่นนะครับแต่ว่า เราเล่นเซตนี้เซตแรกผมเล่นน้ำหนัก55เล่นไป12ครั้งเดี๋ยวจะเพิ่มเป็น60แล้วพยายามเล่นให้ประมาณ10ครั้ง12ครั้งนะครับประมาณ เมื่อกี้ก็ได้แค่9ครั้ง10ครั้งพอเล่นแบบดีๆนะครับ เดี๋ยวผมคงไปเล่น row ต่อไปดูกันว่าเล่นไหนดีไม่รู้เหมือนกันโอเคตอนแรกผมจะเล่น cable row นะครับแต่ว่า มันมีคนเล่นอยู่คือแบบวันนี้คนเยอะเหมือนกันนะแล้วคนเต็มเลย ผมเลยไม่สามารถไปเล่นได้ เราจะเล่นเป็น machine cable row เอ้ย machine row แทนเอ้ย chest support เล่น machine row แทนนะ ผมจะเล่น2มือพร้อมกันเลยแต่ว่า ประเด็นคือผมทำ strap หาย ผมเลยเล่นหลังแบบไม่มี strap แล้วมันแบบ แย่มากนะครับแต่ว่าไม่เป็นไร เราเล่นได้อยู่ ไป เอาตอนนี้น้ำหนัก50พยายามสัก12 12ครั้งมา โอเคเราเล่น2เสร็จแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมใช้น้ำหนักเท่าเดิม50แล้วก็ ใน10ครั้งที่แบบรู้สึกดีจริงๆ เดี๋ยวเราเล่นอีกเซตนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเล่น น่าจะเป็น ถ้าเครื่องมันว่างผมก็จะไปเล่นเป็น pull over นะครับแต่ว่า ไม่รู้เดี๋ยวค่อยเช็คดูก่อนว่าจะเล่นอะไรต่อเพราะผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ไปดูกัน ผมก็จะเล่นเป็น dumbbell row นะครับ นี่เราก็เล่น dumbbell row เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะไปเล่น lat pull over ต่อที่เคเบิลนะครับแต่ว่า รอสักพักก่อนเพราะมีคนเยอะมากช่วงนี้ผมแบบไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมวันนี้คนเยอะนะ แต่ว่าเดี๋ยวเรารอให้คนน้อยลงหน่อยเราค่อยไปเล่นKA lat pull over นะครับโอเคตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ lat pull over แล้วนะครับมันจะเล่นนี้ประมาณ2เซตแล้วเดี๋ยวไปเล่น bicep ขอเล่น2เซตก่อน วันนี้ผมก็เล่น lat pullover เสร็จแล้ว2เซตแต่ว่า ตอนแรกผมกะจะเล่น biceps วันนี้แต่ว่าผมไม่ไหวนะครับตอนนี้1 ทุ่ม ทุ่ม 48แล้วผมหิวมาก ผมไม่ได้กินอะไรตั้งแต่ข้าวเที่ยงเลย ฉะนั้นเดี๋ยว biceps เราไม่ต้องเล่นนะครับเพราะว่า ผมเล่น biceps แล้ว2วันที่แล้วนะครับไม่เป็นไรก็ แล้วกลับบ้านไปหาอะไรกินดีกว่านะครับ ผมก็กินข้าวเสร็จนานแล้วแล้วก็ นอนคุยกับแม่คุยกับอะไรแบบนอนเล่นในห้องทีวีเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็วันนี้ถือว่าเป็นวันที่โอเคนะครับเราก็ออกจากบ้านไปทำอะไรบ้างแล้วก็ เข้ายิมได้ดีนะครับยกเหล็กหลังก็ดีกินอาหารก็ปริมาณแคลอรี่โอเคโปรตีนก็ถึงก็คือถือว่า ดีแล้วนะครับสำหรับวันนี้ วันพรุ่งนี้ผมจะโบว์ลิ่งกับน้องผมนะครับตอนเที่ยงแล้วเดี๋ยวเราก็จะไป กินข้าวเย็นกับเพื่อนกันนะครับซึ่ง ถามว่ากินข้าวเย็นแล้วแบบเอ้ยมันไดเอทอยู่มันจะได้ไหมผมก็ มันก็ได้นะครับ ผมก็แค่ ควบคุมแคลอรี่ที่กินระหว่างวันก่อนที่จะไปกินข้าวเย็น แล้วตอนกินข้าวเย็นก็เลือกกินแต่อาหารที่ แคลอรี่ไม่เยอะที่เราสามารถพอดูได้อยู่ นะครับ แต่ว่าวันนี้ก็จบแล้ววันที่2เดี๋ยวเรารอดูวันที่3พรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ